ก็ขอบคุณก่อนอื่นสวัสดีน้องๆนะครับสวัสดีคณะอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติเชิญผมมาวันนี้นะครับ ในความรู้สึกของพี่ในความเชื่อของพี่อ่ะการที่เราโพสต์ Facebook แต่ละครั้งอ่ะอันนี้ฟังให้ดีๆนะครับการโพสต์ Facebook อ่ะมันเหมือนการที่เราพูดหน้าเวทีแบบนี้ นะครับ ใครมี friend ใน Facebook เกิน300คนบ้างครับ <laughs> บางคนไม่รู้นะครับ ใครมีเกิน500คนบ้าง ใครมีเกิน 1,000 คนบ้าง โอ้โหนะครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าท่านอาจารย์นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าทุกครั้งที่เราโพสต์ Facebook อ่ะ มันยิ่งกว่าที่ยืนพูดบนเวทีนี่อีกนะเพราะเวทีเนี้ย คนเห็นยังไม่ถึง200เลยถูกป่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่น้องโพสต์อ่ะมีคนเห็นของน้องอ่ะ200 300 1,000นะครับถ้าน้องโพสต์อะไรดีๆคนพันคนเนี้ยก็จะรับรู้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะครับถ้าน้องโพสต์อะไรกากๆโพสต์อะไรไปด่าคนนู้นคนนี้ เขาก็จะรับรู้น้องในแบบนั้นดังนั้นเนี่ยเวลาโพสต์อะไรลงไปครับต้อง ตรึกตรองก่อนพอสมควรนะครับก่อนจะแชร์ข้อมูลอะไรที่เราไปเห็นมาก็ต้อง ตรึกตรองก่อนพอสมควรนะครับ ถ้าเรางานคนอื่นมา ก็ อย่าแอบอ้าง ทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่อย่าแอบอ้างเด็ดขาดว่า ถ้ามันไม่ใช่งานของเราครับอย่าแอบอ้างก็ควรจะให้เครดิตเขาไว้นะครับ คือพี่จะบอกว่าบางครั้งเวลาเราทำธุรกิจอะ ถ้าเราอยากจะได้ลูกค้าอยากได้ตังค์เยอะๆครับบางครั้งเราไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้นะครับแต่เราต้องทำให้คนน่ะ จำเราได้มากที่สุดหรือว่ารู้จักเรามากที่สุดนะครับดังนั้น การทำให้โพสต์อะไรลงไปที่เกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจเนี่ย คนก็จะรู้ว่า เราเนี่ยชอบเรื่องอะไร ก็เลือกให้ดีว่า เราอยากจะไปทางไหนแล้วก็พยายาม สื่อสารออกไปทางนั้นนะครับเราไม่อยากเจอคนแบบไหนไม่อยากได้สังคมแบบไหนเราก็พยายามหลีกเลี่ยง นะครับ
สิ่งที่เราคิดต่างจากคุณนั่นแหละคือความคิดสร้างสรรค์ คนที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่สุดดีที่สุดคือคนที่ไม่ติดกรอบ ถ้าเกิดคุณอยากหาไอเดียใหม่ๆให้ไปถามเด็ก เพราะเด็กมันจะไม่ถูกครอบงำด้วยกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น เด็กจะคิดสมมุติถ้าเรารูปเมื่อกี้ให้เด็กทำนะ เด็กจะคิดได้ภายใน2 นาที แล้วจะเป็นคำตอบที่เราไม่น่าเชื่อ แต่เราคิดกันไม่ได้เพราะว่าเราติดกับกฎเกณฑ์ติดกับกรอบติดกับกรอบความคิดที่ถูกฝังหัวมาทำให้เราเป็นครีเอทีฟไม่ได้หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของเราถูกลดทอนลง ลองกลับไปนั่งคิดตัวเองดูว่าเฮ้ยทำไมกูต้องเชื่ออย่างนั้น เวลาที่คุณจะสร้างไอเดียอย่างที่เราบอกว่าให้คุณไปในสถานที่ที่มันไม่เคยคุ้นหรือว่าจับเชื่อมโยงกับคำอะไรก็ได้ สร้างขึ้นมาเลยเขียนอะไรก็ได้โต๊ะนักเรียนเขียนสิงโตช้างม้า ลูกพ่อลูกแม่เขียนได้หมดเลยเสร็จแล้วเราพยายามที่จะเอาไอเดียสองอันนี้มาเชื่อมกันให้ได้แล้วมันจะเกิดไอเดียใหม่ อย่าคิดว่าเฮ้ยห้องแล้วมันยังไงต่อสมมุติถ้าเราห้องแล้วเราลองคิดกระเป๋า ห้องกับกระเป๋ามันจะเกี่ยวอะไรแล้วมันจะเป็นยังไงของกระเป๋าได้ มันจะเพิ่มอะไรเข้ามาได้เป็นอะไรก็ได้เพื่ออันนั้นคือวิธีการที่เราจะจุดไอเดียแล้วก็สร้างความแตกต่าง